ถ้าเอาไปใส่นะ ถ้าเอาไปใส่นะ
Okay, let's go. 3, 2, 1.
โอ๊ย
I got my head out the sunroof.
นี่
I'm blasting our favorite tunes.
นะคะ
I only got one thing on my mind.
ด้านบน
You got me stuck on the thought of you.
สำหรับตึก ทางเดิน กลับก็จะประมาณนี้
You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my
ถอย สวัสดีค่ะครีมนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านนะคะ แต่ว่าคือวันนี้ครีมจะมาทำเป็น school tour นะคะ ครีมเห็นว่ามีหลายคนที่ request เข้ามาแล้วก็ครีมอยากจะทำเองด้วย เพราะว่าแบบไม่รู้อะหลายๆคน
ไม่มีคอนเทนต์ครับ
มีหลาย ๆ คนสงสัยเรื่องโรงเรียนแล้วก็แบบ facility อย่างนี้ครีมก็เลยจะมาทัวร์เป็นโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนที่ครีมอยู่นะคะ ครีมอยู่ที่โรงเรียน RIS International School หรือร่วมฤดี International School นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังเลิกเรียนครีมก็เลยหาเวลามาทำเป็นทัวร์โรงเรียนให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราแบบมานั่ง intro ข้างหน้านะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้มาก ช่วงนี้โรงเรียน renovate สภาพไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่เราจะไม่พูดถึงค่ะ โอเค ไปกันอุ้ยเออ นี่ไม่ก็โชว์ตึกก่อนก็คือ
เออขี้วัว ขี้วัวที่โดน
ตอนนี้เขากำลัง renovate patio ตรงนี้ใหม่ใช่ไหม มันก็เลยหน้าตาแบบ เหมือนอุนจิช้างอ่ะ
จริงๆแล้วอันนี้นะครับเป็น soil จากอเมริกานะครับผมนำเข้ามาจากประเทศจีนอีกทีหนึ่ง เอ๊ะอะไรเนี่ย
แป๊บนึงนะ
อะไรเนี่ย
แป๊บนึงนะ อันนี้สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นตึกออฟฟิศนะคะ ตรงออฟฟิศที่จะมีการแบบชำระเงินมีคลินิก แล้วก็มีพวก science lab ใช่ไหม
ใช่ครับ
you ช่วย entertain หน่อยสิรู้สึกไอ้น่าเบื่อมากเลย
นี่ไงดูนู่นดิ senior เขากำลังถ่ายรูป
นี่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 ทุกคนรุ่นพี่ของเราที่อยู่ม.6 กำลังถ่ายรูปสำหรับเป็นแบบ graduation photo ก็คือแบบ
เรียนจบแล้ว
class photo กำลังจะจบ คือครีมไม่เคยทัวร์พวก
อันนี้ก็
campus หรือทัวร์อะไรเลย เพราะฉะนั้นครีมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะถ่ายอ่ะ มันควรจะถ่ายยังไง เข้าใจปะ <laughs> คือแบบมันคือ vlog เหรอ มันคือการทัวร์เหรอ มันคืออะไรอะวิน
คือ
ก็คือว่าตัวโรงเรียนเราก็จะมีแยก
นี่ครับนั่นคือนาฬิกาครับผมนั่นคือนาฬิกานะครับเผื่อใครไม่รู้ขอโทษครับ
<laughs> เอิ่ม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของ elementary elementary คืออะไรอะ
เอ่อ
อนุบาลเหรอ
ไม่มันไม่มันก็
คืออะไรอะ
kindergarten คืออนุบาล
kindergarten อ๋อ
ประถม
ใช่ค่ะ โอเคสำหรับโรงเรียนเรามันจะมีแยกออกมาเป็นสามตึก จะเป็นของ kindergarten
No, it's
middle school
elementary kindergarten อยู่ด้วยกันตึกเดียวกัน
เหรอ
Yeah.
โรงเรียนเรา จะแยกออกมาเป็นสามตึก เป็นอะไรนะ elementary kindergarten อยู่ด้วยกัน middle school แล้วก็ high school นะคะสำหรับครีมก็เรียนอยู่ตึก high school ก็คือตั้งแต่ม .4 จนถึงม .6 นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตึกของเด็กเล็ก แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตึกของ middle school สำหรับเกรด 6 ก็จะเป็น middle school นะคะ เกรด 6 ถึงเกรด 8 ก็จะอยู่ตึก middle school รู้ว่าตอนแรกที่เราย้ายมาโรงเรียนอะเหตุผลเดียวที่ I ย้ายมาที่ RIS ก็คือ I รู้ว่าบัตรนักเรียนใช่ป่ะมันใช้ที่7-Eleven ได้เว้ย
ตอนแรกมันใช้ได้
ตอนแรกมันใช้ได้ เมื่อก่อนเขาใช้บัตรที่
ใช่
7-Eleven ได้ I ก็เลยยอมสมัครเรียนเพราะว่า I
แค่นั้นเหรอแค่นั้นเพราะว่าบัตร
อยากใช้บัตรที่ 7-Eleven แต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น I ว่า I ก็ไม่ต้องอยู่แล้วก็ได้นะโรงเรียนเนี้ย
โอเคเจอกันครีมบ๊ายบาย
เนี่ยเตี้ยมากเลยอะดูดิ ดู height difference
ระวังนะครับ social distancing
you อย่ามายืนใกล้ๆดิพอยืนใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเขารู้ว่า I ตัวเล็กแค่ไหน <laughs> ความแตกต่างยูนิฟอร์มปกติเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ของผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงกับตัวแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเรียกว่าอะไรอะประธานนักเรียนเหรอ SC
Yeah
ชมรมประธานนักเรียน something อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ ชมรมประธาน
อันนี้ครีมพามาดูเป็นคาเฟ่ทำไมลมมันแรงจังเดี๋ยวมันจะ คนเรารู้สึกว่าทัวร์นี้มันจะไม่มีความแบบเป็นสาระอะไรทั้งสิ้น อันนี้จะเป็นคาเฟ่และอันนี้คือโรงเรียนจะมีทางเข้าไหลทางเข้าทางออกนะคะแล้ว
จำง่ายๆครับถ้ามาก็คืออยู่ใกล้โบสถ์นะครับคาเฟ่นี้
อันนี้อยู่ใกล้โบสถ์ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็น Thomas Cafe ค่ะเขาเพิ่ง renovate ใหม่
เห็นไหมมีประโยชน์แล้ว
<laughs> อยู่แต่ขนมขนมดูดูดู so แพง so แพงทุกคน
เฮ้ย they sell this
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคาเฟ่นะคะ ที่โรงเรียนก่อนหน้านี้เคยมีสองคาเฟ่แต่ว่าอันนึงปิดไปแล้วกลายเป็นร้านขายของสะดวกซื้อ health shop และอันนึงก็renovate เป็นคาเฟ่แบบนี้นะคะ อันนั้นที่พูดไปก็จะเป็นตึกของ elementary kindergarten รวมกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งเส้นเลยแล้วเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสนาม soccer field เอาไว้เตะบอลนะคะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่วงfun fact นะครับวงเล็บไร้สาระนะครับผมทุกคนรู้ไหมครับว่าครีมเป็นผู้หญิงนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดดูจากด้านหน้าตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นสนาม soccer field ก็คือสนามบอล แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์อันนี้คือในเมื่อเป็นโรงเรียนคริสเตียนอ่ะเขาก็จะมีเป็นโบสถ์ที่เอาไว้มาแบบ pray ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตึกออฟฟิศด้านหน้านะคะ
ไปกัน
ต้องเทียบความสูง
เทียบทำไม
You อยากแบบถ้าเกิด
แล้ว soccer field
you ไม่เดินใกล้ I อ่ะ I ก็จะดูไม่เตี้ยเว้ยแต่พอ
soccer field
you เดินใกล้ I I ดูเตี้ย เวลามีกิจกรรมอะไรบางทีเขาก็จะเอาออกมาตรงนี้เหมือนกัน ที่จะเป็นพวกแบบกีฬาสี Games Day เออแต่ Games Day เราไม่เหมือนโรงเรียนอื่นนะ you Games Day โรงเรียนอื่นเขาจะแข่งเป็นสีใช่ปะแต่ว่าโรงเรียนเราอ่ะจะแข่งเป็นเกรด เราจะแข่งกันเป็นชั้นเรียนเกรด 11 12 10 แล้วก็9ทำไมมันไม่ไปเป็น
พูดใหม่นะครับ9 10 11 12นะครับผม
นั่นแหละเราจะแข่งเหมือน9 10 11 12 นะคะ ที่จะแข่งวันแบบกีฬาสีอะไรแบบนี้ แต่ครีมเขาบอกว่าอันนี้ที่ครีมสังเกตในโรงเรียนอินเตอร์นะคือ มันจะมีเป็นพวกแบบ area ที่เอาไว้ทำกิจกรรมเยอะอะแบบเอาไว้เล่นกีฬาเยอะก็คือของที่โรงเรียนครีมจะมีอยู่แบบประมาณ 4 โซนใหญ่ ๆ เลย นี่ตรงนี้จะเป็นห้องสมุด cover gym เอาไว้เล่นกีฬา แล้วก็ตรงไปตรงนี้ก็จะเอาไว้เล่นกีฬาอีกนะคะ ช่วง after school ก็มีคนมาเล่นเล่นเล่นบาสเล่นบอลกันนะคะ ที่นี่เรามีสระว่ายน้ำด้วยนี่ใช่ไหมเรามีสระว่ายน้ำ
มีสองที่
สองที่ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เล่นกีฬาเวลามาเล่นพละหรือว่าซ้อม
ภาระ
กีฬาเขาเรียกว่าพละไม่ใช่
ภาระภาระ
พละพละ
เยี่ยม
เล่นพละนะคะ แล้วก็มีซ้อมกีฬานะคะ มีทุกคนสิ่งที่ innovative เกี่ยวกับโรงเรียนเรามากคือเขามี water fountain ที่เหมือนเป็นโถส้วมนะ
เฮ้ยน้ำเฮ้ยโถส้วม
<laughs> มันเหมือนมากเลย you ดูทรงมันสิ
โอ้ใช่จริงด้วย
I ชอบมาก you เปลืองน้ำนี่อันนี้ด้านในเอ้ยอันนี้มันมีคนอ่ะเขาซ้อมอะไรอ่ะ เราโชว์ยิมข้างในตรงนี้ให้ไม่ได้เพราะว่าเขากำลังซ้อม สำหรับรุ่นพี่ที่กำลังจะเรียนจบอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพยายามดูว่าเราจะขึ้นไปโชว์ข้างบนได้ไหม นี่ก็คืออันนี้จะเป็นยิมนะคะ คือมีคนนิดนึง แต่ว่าเวลาเขา perform ก็จะบน stage แล้วก็เอาไว้เล่นบาสได้ด้วย แล้วก็นั่ง ด้านบนนะคะ นี่นะคะ หน้าตาอย่างนี้ เราจะพาไปดูห้องสมุดกัน เพราะว่าช่วงนี้เขา renovate ใหม่ ห้องสมุดเขาก็เหมือนเพิ่ง renovate ไปประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะคะ มันก็จะแบบค่อนข้างจะสะอาด แล้วก็มีเป็นห้องห้องเล็ก ๆ ให้เข้าไปแบบนั่งติวได้ด้วยแบบเช่าห้องไว้ นี่ช่วงนี้เขาตกแต่งวาเลนไทน์นะคะ คือว่าห้องสมุดเราอะน่าจะช่วงนี้ดีสุดแล้วเพราะว่า เขาปรับปรุงใหม่แล้วแบบมีที่ให้ใช้ที่ให้ติวเยอะดูดิ เวลาที่คนมาเขาก็จะใช้แบบมานั่งติวกันได้ นะคะ ก็จะเป็นเหมือน study room ด้านบนด้วยเดี๋ยวครีมพาไปดู
นี่ครับก็คือสิ่งที่ผมเห็นครีมนะครับผมนอกจากสายตาผมก็จะเห็นแบบนี้นะครับ
ดูเหี้ย
ไม่เอาไปที่อื่น
อันนี้ก็จะเป็นห้องของที่ห้องสมุดที่เราเช่าได้นะคะ ปกติสำหรับห้องพวกนี้คือประมาณ 4 คนอยู่ได้ แต่ว่าเพราะว่าโควิดมันหนักขึ้น ช่วงนี้เขาก็เลยให้แค่ 1 คนนะคะ ด้านในห้องก็จะประมาณแบบนี้ ปกติจะมีเก้าอี้ 4 ตัว แล้วก็จะมีไวท์บอร์ดที่เอาไว้ใช้เขียนเรียนได้ค่ะ มีอยู่ประมาณ 8 ห้องเนาะ นี่ นี่ห้องสมุดเราโชว์รอบๆให้ ไม่ค่อยมีโต๊ะเพราะว่าน่าจะเน้นเว้นระยะเนาะ อ่านหนังสือ
กำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ครับ
อ๋อ คุยกับใครอะ
แฟนครับ
<laughs> ลืมโชว์ให้ดูว่ามีห้องใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมที่เวลาแบบ ต้องมีคนเยอะๆหน่อย เขาก็จะให้จองได้นะคะ ข้างในหน้าตาประมาณแบบนี้ แบบนี้มีอยู่2ห้อง
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
แมว กล้องวงจรปิดจริงเหรอคะ
ใช่ครับมันเรียกว่า
คิดว่าคุณ
camera นะครับผม
นี่เดี๋ยวเราพาไปดู High School Building นะคะ อันนี้คือตึกที่ครีมเรียนเลย ตึก High School Building คือตึกที่ ครีมเรียนหลักๆตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาจะมีอีกตึกหนึ่งที่ชื่อว่า Redeemer ที่ให้ใช้แต่มันจะอยู่ไกลนิดนึง แต่ตอนนี้คือเขาเอามารวมตึกกัน จะได้ไม่เปลืองค่าไฟค่าน้ำของโรงเรียนนะคะ นี่ถ้าเกิดอยากจะรู้สภาพโรงเรียนเราจริงๆก็
ว้าว
เรียบร้อยมากนะคะไม่วันนี้ของเยอะเพราะว่ารุ่นพี่มาถ่ายรูป ชั้นนี้จะเป็นสำหรับ Science Lab ส่วนใหญ่ห้อง Science เขาก็จะอยู่ชั้นนี้กันหมดเลย ห้อง lab ก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้ ถ้าเกิดใครดู vlog ของครีมปีที่แล้วก็น่าจะเคยเห็นมาก่อนว่าห้อง lab หน้าตาเป็นยังไง
มันจะเห็นหัวดรอลันของเรานะครับ
แล้วก็ จะเห็นหัวดรอารันด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็น counseling office นะคะ ก็คือจะมีคุยกับ counselor ว่าแบบอยากจะเลือกอะไรสำหรับคอร์สอยากจะเลือกอะไรสำหรับมหาลัยนะคะ มีลิฟต์ด้วยแต่ว่าไม่มีใครใช้ได้นะคะคือเด็กนักเรียนใช้ไม่ได้ค่ะ ใช้ได้แต่ครูค่ะ อันเนี้ยจะเป็น lounge ของรุ่นพี่คนที่อยู่ม.6 อ่ะก็จะได้ห้องนี้ไปใช้นะคะ เนี่ยชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือมันจะ layout ประมาณเหมือนกันทุกห้องเลย แล้วก็ประตูก็จะต้องเป็นสีเหลือง ผนังก็จะต้องเป็นสีฟ้า แต่ว่าครีมคงจะไม่ได้โชว์ทุกส่วนของโรงเรียนให้ดูจะโชว์แบบส่วนหลักๆ แล้วก็อะไรที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าเอาจริง ๆ มันก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน เวลาเดินผ่านตรงนี้ก็จะต้องส่องตัวเองในกระจกนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่ครีมคนเดียวนะคะ อันนี้ก็คือถนนทางเดินไปอีกตึกหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยเปิดให้เรียนกับ high school นะคะ
คนที่สอบ SAT ก็จะรู้นะครับว่าเราต้องเดินจากตรงนู้น
ใช่ เราจะเดิน ถ้าเกิดใครเคยสอบ SAT ที่ RIS อ่ะ จะเข้ามาทางนี้ แล้วก็จะต่อแถว ถ้าเกิดคนเยอะๆ จะต่อมาถึงตรงนี้ แล้วก็ชิวไปถึงตรงนั้นเลย
ก็จะเข้า canteen นะครับผม
<laughs> ตรงนี้จะมีเป็นห้องปริ้นห้องรับหนังสือ แล้วก็ห้องขายชุดนักเรียนด้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่ง นี่อันนี้ก็คือขึ้นไปบนตึกนี้คือ ตึกนี้มันก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยโรงหนัง PAC ที่เอาไว้ดูการแสดงด้วย ตอนนี้คือไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ไม่มีใครเรียนที่นี่
ตรงนี้มันก็
เมื่อก่อนจะมีร้านอาหารตรงนี้เปิดอยู่เอาไว้ซื้อได้อาหารก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ ตอนนั้นแต่ว่าก็อร่อย
แต่อร่อย
เอออร่อยจริง
ใช่
นี่อันนี้ห้อง senior เก่าคือเขาจะมี senior privilege ก็คือจะมีแบบห้องให้รุ่นพี่ม.6 ตลอด เพื่อจะแบบไม่รู้ว่าฉลองว่าจะเรียนจบแล้ว ก็เลยให้แบบของขวัญอะไรประมาณนี้มั้ง แต่อันนี้เป็นห้องเก่านะ ตอนนี้เขามีห้องใหม่ที่อีกตึกหนึ่งนี่ตึกนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น PAC นะคะ ก็คือจะเป็นตัวห้องโรงหนังนะคะ น่าจะเปิด
อันนี้อย่าลืมรับ
โอเคค่ะ ครีมโชว์แค่นี้นะคะว่า คือมันจะค่อนข้างจะมืดแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นห้อง PAC นะคะ มันจะมีstage อยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นที่นั่งเหมือนโรงหนังเป๊ะๆเลย นี่นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ เออ ขอบคุณวินสำหรับแสง Camera Crew นะคะ
ไปเถอะ
ไปกันเถอะอยู่ไอกลัว โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางเดินอีกอันนะคะ ที่จะมาอยู่ตรงที่เล่นไอเนี่ย พวกสปอร์ตแล้วก็กิจกรรมพละ แล้วก็ว่ายน้ำเล่นบาสอะไรแบบนี้ มันก็จะอยู่ด้านนี้ ก็ตอนนั้นที่เข้ามาใหม่ ๆ คือหลงแล้วก็เดินไปไม่ถูกนะคะ ครูวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาในโรงเรียนนะคะ
ถูกแล้ว
นี่ที่โรงเรียนเรามีเลี้ยงน้องอีกัวน่าด้วยนะ เฮ้ยมันยังอยู่ ยุมันยังอยู่ว่ะดูดิ
แก่กว่าไออีกอะ
จริง แต่ทำไมมันดูตัวเล็กลงมากเลยอะ
ตัวใหม่บอก
มันมองไม่เห็นอะ
Is it the same guy and girls?
อย่างที่บอกไปโรงเรียนนี้เขาเน้นกิจกรรม ก็เลยจะมีแบบสถานที่ที่ให้ทำ activity เยอะมาก ๆ เลยค่ะ จะมีเป็นห้อง indoor ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นห้องแบบมี outdoor แล้วก็มีเป็นแบบ indoor แต่ว่าไม่ได้ indoor แบบ open air อย่างนั้นอะเฮ้ยแบงค์เพื่อนอยู่อะ
ไหน
เนี่ย
ถังขยะ
ก็นายเอง
มา ก็fun fact วงเล็บไร้สาระอีกแล้วนะครับผม แบงค์นะครับ บ้านของเขานะครับ คือถังขยะเห็นบอกว่านั่นนะครับ ใช่ไหมแบงค์
พอ นี่อันนี้จะเป็น soccer field อีกด้านหนึ่งทาดา
หญ้าจริงนะครับ
อันนี้ยากจริง ถ้าเกิดใครไม่เชื่อ
ลองกินดูแบงค์
ลองกินด้วย นี่เวลาเขารดน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ดู
เหมาะ
มันสุดยอดมาก
ปืนฉีดน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดด้านในจะมีเป็นสองด้านด้านนี้กับด้านนู้นอันนี้เขาก็เซตแบบตีแบดได้ เล่นวอลเลย์ได้ แล้วก็เล่นบาสได้ นี่ทางเดินกลับก็จะประมาณนี้ โอเค หลักๆ มันก็จะมีแค่นี้แต่ว่าก็จะมีเป็นสนามเทนนิสที่เดี๋ยวตอนนี้คือครีมกำลังต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมครีมก็จะไปหยิบกระเป๋าแล้วก็เดินผ่านสนามเทนนิสให้ทุกคนดูนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสนามเทนนิสนะคะขอโทษที่เสียงดังไปหน่อยเพราะว่ามันมีคนเล่นบาสอยู่ข้างหลัง โอเคค่ะทุกคน นี่สนามเทนนิสแล้วตอนนี้คือครีมกำลังเดินไปที่ทางออกอยู่นะคะ ปี๊บ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะครีมขออนุญาตมาปิด outro เป็นบนรถเลยนะคะ มันจะได้แบบ fitting กันนิดนึงนะคะ ก็ครีมขอให้ทุกคนชอบ school tour นะคะ คือหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าสนใจอยากจะรู้ว่าแบบในโรงเรียนอินเตอร์มีอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะเห็น campus โรงเรียนครีมก็เลยเอามาทำให้ดูนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าทุกคนชอบไหม ถ้าเกิดชอบก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหลังเราจะทำคลิปเกี่ยวกับโรงเรียนอินเตอร์อีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะเห็นคลิปโรงเรียนอินเตอร์แบบไหนอีก ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มั่ว